รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เวลาที่เรามาติดตามเนื้อหาสาระน่ารู้น่าสนใจเกี่ยวกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการแพทย์การรักษาในโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับที่สร้างความทุกข์ทรมานให้กับมวลมนุษยชาติทั้งหลาย ซึ่งรวมทั้งในเมืองไทยด้วย เราจะมีข้อมูลจากโรงพยาบาลสุขุมวิทมานำเสนอให้ท่านได้ติดตามกันเป็นประจำวันอังคารกับวันพุธที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี แห่งนี้นะครับเวลาบ่ายโมงห้าสิบนาทีพบกันตรงนี้ครับเนื้อหาที่เตรียมมาฝากในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของท่านผู้สูงวัย ที่เจอความทุกข์ครับ จากภาวะกระดูกเสื่อมเสื่อมไม่ว่า แต่นี่ก็มีงอกนะครับในส่วนของกระดูกสันหลัง งอกไปกดทับเส้นประสาทอีก ทำเอาโอ้โหแทบจะ ร้องไห้เลยนะครับปวดแต่แต่ว่าท่านผู้สูงวัยท่านนี้ท่านก็ รออยู่ถึงสิบปีกว่าจะเข้ามาตัดสินใจรักษาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทไปติดตามฟังจากท่านจิระได้ก่อนเลยครับ
เริ่มแรกเลยประมาณสิบปีที่แล้วนะครับมันก็เริ่มมีอาการตึงที่เอ็นสองข้างจะเริ่มตึงที่เอ็นก่อนพอนานเข้านานเข้ามันก็เริ่มมีอาการชามีอาการชาลงที่ขาก็เป็นนิดๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดมาเรื่อยนะครับจนกระทั่งเนี่ยตอนนี้มันเป็นมาละสิบปีผมก็ใช้ชีวิตได้นะยังเดินได้เลยแต่แต่เดินได้สั้นเวลามันตึงขึ้นมาแล้วก็นั่งก็พักหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปแล้วก็เดินต่อครับก็เราคิดว่าถ้ามันเป็นปล่อยให้มันไว้นานๆเดี๋ยวมันเกิดจะเป็นมากกว่านี้กลายเป็นต้องไปผ่าใหญ่ก็เคยมาหาหมอที่นี่นะครับแล้วก็เคยหาหมอที่อื่นมาเขาเอ็กซเรย์มาแล้วเขาเขาสันนิษฐานว่าที่คุณชาเนี่ยมันมาจากกระดูกนี้มันไปทับเส้นไอ้หมอนรองกระดูกมันไปทับกันมาที่นี่เขาก็สันนิษฐานก็เป็นอย่างนี้เลยครับแล้วผมก็ไปหาหมอกายภาพบ้างหาหมออะไรหลายอย่างนะครับมันก็ไม่ดีขึ้นเลยกลับมาอีกครั้งนึงเลยทำเลยครับหมอก็แนะนำว่าอย่างเงี้ยถ้าไม่ทำตอนนี้เราปล่อยไปนานๆมันจะกลายเป็นทำไม่ได้จะต้องไปผ่าใหญ่เลยถ้าผ่าใหญ่เลยนี่มันก็เรื่องใหญ่แล้วต้องยึดน็อตแต่ถ้าถ้าทำตอนนี้เวลาข้างเคียงกันสภาพเลยยังไม่ถึงตรงนั้นก็ใช้วิธีเจาะรูเอาผ่าโดยการเจาะรู คือจากวันที่ผ่าตัดจนมาถึงวันนี้ก็ผ่าตัดนะมันก็ดีขึ้นมานะเดี๋ยวเราต่อไปเนี่ยมันคิดว่านะคิดว่ามันน่าจะค่อยๆดีขึ้นไปดีกันนี่ขึ้นไปครับแต่ปัจจุบันตรงนี้มาถึงวันนี้ผมก็ขับรถตามปกติที่ผมเคยขับได้
ผู้ป่วยท่านนี้ก็ได้ เล่าให้ฟังถึงความทุกข์ทรมานที่เผชิญมาตลอดระยะเวลา สิบ ปีนะครับ ซึ่งก็คงจะเกิดจากการที่ มีความกลัวเรื่องที่จะต้องถูกผ่าตัดและแผลใหญ่นะครับ สมัยก่อนนี้ มักจะรู้กันว่าถ้าผ่าตัดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โห เป็นเรื่องที่ต้องนอนกันยาวทีเดียวนะครับ พักฟื้น เพราะนั้นก็อาจจะทำให้ท่านจิระเนี่ยเกิดความกังวล แล้วก็เลยรีรอรักษาไปเรื่อยนะครับ ทำกายภาพซึ่งมันไม่หาย เพราะว่าไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุอย่างแท้จริง ก็เดี๋ยวไปดูครับว่า คุณหมอพูนศักดิ์ จากโรงพยาบาลสุขุมวิทเนี่ย ใช้วิธีใช้เทคโนโลยีแบบไหนในการรักษาจนกระทั่ง ได้ผลสรุปออกมาหายครับ เดี๋ยวพักสักครู่เดียวครับ ท่านกำลังติดตามอุ่นใจใกล้หมอที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับ เราพบกันทุกวันอังคารวันพุธ เวลาบ่ายโมงห้าสิบนาที โดยที่วันนี้ก็มีกรณีของ ท่านผู้สูงวัย ซึ่งกระดูกเนี่ยเสื่อมแน่นอนนะครับ เสื่อมมากหรือน้อยอีกเรื่องหนึ่ง แต่นอกจากเสื่อมแล้วยังมีบางส่วนงอก ขึ้นไป กดทับเส้นประสาทที่ไขสันหลังอีกด้วย นึ่งก็เลยทำให้เกิดความปวดความจันชาร้าวลงขาจนแทบจะอยู่ไม่ติด นั่นก็คือสิ่งที่ต้องเข้ารับการรักษา แต่ว่า ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ เทคโนโลยีการแพทย์เนี่ยก้าวหน้าไปไกลมาก ไม่มีการที่จะต้องมาผ่าแผลยาวๆเหมือนเมื่อก่อนนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ใช้เจาะรูนิดเดียว แล้วก็ส่องกล้องเหมือนอย่างที่ท่านผู้ป่วยได้เล่าให้ฟังในเบรกแรกแล้ว แต่ตอนนี้คุณหมอพูนศักดิ์อาจอำนวยวิภาสนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังในรายละเอียดครับ
คุณจิระเนี่ยนะครับผู้ป่วยชายนะฮะสูงอายุนะฮะอายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะครับการที่มาก็คือเนื่องจากมีอาการปวดหลังแล้วก็ปวดร้าวลงขาแล้วก็ชาลงขาจริงๆก็เป็นมาหลายปีแล้วฮะเป็นเป็นหายหายคราวนี้ในช่วง สี่ห้า เดือนมาเนี่ยนะครับเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆที่อาการหนักจริงๆก็คืออาการชาชาลงขาสองข้างชาจนช่วงหลังๆเนี่ยเดินได้ไม่ถึงร้อยเมตรก็ต้องนั่งพักแล้วก็ต้องเดินใหม่นะครับแล้วก็ชาอีกก็นั่งพักอีกหลังๆก็มีปัญหาเรื่องของการใช้ชีวิตนะฮะอย่างเช่นการขับรถนั่งขับนานๆไม่ได้ขาชามากนะครับแล้วก็เริ่มมีการอ่อนแรงกลางคืนนอนก็มีการปวดหลังขาชาทั้งคืนนะฮะเลยมีปัญหาตรงนี้ค่อนข้างเยอะคุณจิระก็เลยมาหาหมอในเรื่องนี้ครับผมได้สอบถามประวัตินะครับแล้วก็ตรวจร่างกายแล้วนะครับพบว่ามีอาการที่เข้าข่ายในเรื่องของกระดูกสันหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาทจากนั้นเราก็ได้ทำการตรวจสอบเรื่องเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นะฮะหรือ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เราก็ตรวจพบว่า มีกระดูกสันหลังเนี่ยที่มีการเสื่อมอยู่หลายข้อนะฮะแล้วข้อที่เป็นหนักที่สุดคือข้อที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะครับแล้วก็มีกระดูกงอกกดทับเส้นประสาทค่อนข้างรุนแรงอันนี้ก็สอดคล้องกับอาการของคุณจิระที่มีอาการชาแล้วก็ปวดที่ขาไปรบกวนในเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันแน่นอนอย่างเช่นการเดินการออกกำลังกายการนอนนะครับแน่นอนครับอาการเหล่านี้จะไปรบกวนทำให้เดินก็เดินไม่สะดวกชามากนะครับพอเป็นหนักๆเข้าก็หงุดหงิดนะครับนอนนอนไม่หลับนะครับนั้นเนื่องจากชาทั้งคืนเหล่านี้ก็จะทำให้อาการคนไข้แย่ลงแล้วก็สุขภาพจิตก็แย่ลงด้วยอาการโดยรวมในร่างกายก็จะแย่ลงไปด้วยก็เลยแนะนำวิธีที่เราเรียกว่าการส่องกล้องนะครับเพื่อที่จะขยายโพรงกระดูกเพื่อลดการกดทับของเส้นประสาทการส่องกล้องเนี่ยเราเพียงแค่แผลเล็กๆนะฮะไม่ถึงหนึ่งเซนติเมตรก็สามารถที่จะสอดกล้องเข้าไปตรงตำแหน่งที่มีการกดทับได้แล้วก็สามารถที่จะไปขยายโพรงกระดูกกรอเอากระดูกงอกที่กดทับเส้นประสาทออกทำให้เส้นประสาทเนี่ยฮะสามารถกลับมาใช้งานได้ใหม่โดยที่ไม่กระทบกระเทือนกับกระดูกส่วนอื่นหรือข้อต่อส่วนอื่นลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะฮะแทบจะไม่เสียเลือดเลยน้อยมากแล้วก็การพักฟื้นก็แค่วันเดียวนะฮะก็กลับบ้านได้คนไข้ก็สามารถที่จะลุกขึ้นมายืนเดินได้ภายในหนึ่งวันวันรุ่งขึ้นก็สามารถเดินกลับบ้านได้แล้วก็จะมีความปลอดภัยกับคนไข้เยอะแล้วก็พักฟื้น ใช้เวลาค่อนข้างจะสั้นมากฟื้นตัวได้เร็ว
ท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นทั้งภาพนะครับ แล้วก็ได้ยินจากเสียงบรรยายที่อาจารย์พูนศักดิ์เนี่ยได้ให้ข้อมูลเอาไว้ ซึ่งก็จะเห็นเลยว่า แผลก็เป็นรูเจาะนิดเดียวเอง เสียเลือดน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิด ความเจ็บปวดเนี่ย นิดๆหน่อยๆอะไรประมาณอย่างนั้น แต่ว่าก็มีการฉีดยาชาซึ่งก็คงจะช่วยทุเลาไปได้เยอะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการนำเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ยเข้าไปเนี่ย สามารถเข้าไปกรอกระดูกที่งอกออกมาจนกระทั่งหมดฤทธิ์ในการที่จะไปกดทับเส้นประสาท ถ้าเผื่อปล่อยกดอยู่นะจนเส้นประสาทแบนแต่เนี่ยนะครับรับประกันได้เลยว่าความรู้สึกต่างๆเนี่ยที่ลงขาเนี่ยที่ควบคุมเส้นการทำงานของกล้ามเนื้อแขนขาอะไรเนี่ยมันก็จะถูกกดทับจนหมดสิทธิ์ ทำงาน นี่ก็คือสิ่งที่คุณหมอต้องลงไปจัดการด้วยเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ทำให้ผู้ป่วย หายพ้นทุกข์ก้าวข้ามความทุกข์ได้อย่างรวดเร็ว นี่ก็คือสิ่งที่เป็น มหัศจรรย์ทางการแพทย์นะครับ ในการที่จะนำคิดค้นพัฒนานำสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใช้สำหรับท่านผู้ชมที่มีอาการใกล้เคียงนะครับ คล้ายคลึงกับของคุณจิระเนี่ยอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ เพราะว่ายิ่งนานอาจจะยิ่งรักษายาก แล้วก็อยากจะย้ำนะครับว่าเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เดี๋ยวนี้เนี่ยเขา ใช้วิธีการเจาะรูนิดเดียว แล้วก็ใส่อุปกรณ์เข้าไป เข้าไปสามารถที่ไปกรอกระดูกที่งอกออกมา เพื่อให้หมดสิทธิ์กดทับเส้นประสาทได้อีกด้วย นี่ก็คือสิ่งที่เป็นความรู้ใหม่ซึ่งเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ใครที่ ติดตามดูก็จะเห็นว่าถ้าหากว่าง่ายอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องไปทนทรมานกับอาการที่เกิดขึ้นปวดลงขาร้าวลงไปเรื่อยเนี่ยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่โรงพยาบาลสุขุมวิทส่งมาให้ท่านได้รับทราบไว้เป็นข้อมูลความรู้จะได้รักษากันอยู่ที่อย่างถูกที่ถูกทางครับ ขอขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอในวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ